เฮ้ย น่าดูว่ะ
พี่พี่เป็นไรปะคะ
พี่ไม่มีตังค์ซื้อตั๋วหนังเลยอะน้อง
ทำไมไม่ใช้แอปกรุงศรีล่ะ เดี๋ยวนี้เขาไม่ใช้เงินสดดูหนังกันแล้ว พอใช้แล้วพี่สามารถซื้อตั๋วหนังได้ทาง เค เอ็ม เอ Marketplace เลือกหนังที่พี่อยากดู เลือกโรงภาพยนตร์ IMAX เลือกที่นั่ง และสุดท้ายชำระเงิน หรืออีกวิธีในการชำระเงินคือ สแกนผ่าน คิว อาร์ Code แค่นี้ก็ซื้อตั๋วหนังได้อย่างง่ายดาย
เออ เหมือนพี่จะมีแอปเหมือนกันนะ
เออแล้วพี่มีเงินในบัญชีไหมคะ
อ๋อ มี มีจ้ะ มีจ้ะ